มาทำความรู้จักกับ Fintech รูปแบบการให้บริการทางการเงินแบบใหม่ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผู้บริโภคในปัจจุบัน จริงๆ แล้วชื่อเต็มคือ Financial บวก Technology เอาสองอย่างนี้มารวมกันนะคะ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีบวกกับเรื่องของการเงินการธนาคารนั่นเอง ดังนั้นเมื่อสองตัวนี้มารวมกันก็จะหมายถึงการเงินการธนาคารรูปแบบใหม่ ที่อาศัยเทคโนโลยีเป็นส่วนประกอบ ที่ช่วยทำธุรกรรมทางการเงินผ่านสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ แทนที่จะต้องเดินทางไปธนาคารเหมือนแต่ก่อน ที่ต้องทั้งเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการในเรื่องของการชำระเงินโอนเงิน การให้สินเชื่อและเงินลงทุน การลงทุนต่างๆ เทคโนโลยีกับระบบธนาคาร สกุลเงินดิจิทัล และอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงมา แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการธนาคาร ในปัจจุบันมีกลุ่มใหญ่อยู่ 2 กลุ่มที่ให้ความสนใจในเรื่องของการเข้ามาทำ Fintech กลุ่มที่ 1 กลุ่มของสตาร์ทอัพที่เข้ามาพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ที่น่าสนใจเพื่อตอบโจทย์ด้านการเงินของผู้บริโภค ยกตัวอย่างเช่น แอปพลิเคชันอ่านงบการเงินเพื่อการลงทุนหุ้น หรือแอปพลิเคชันช่วยเช็คยอดบัตรเครดิตและอื่นๆ หรือไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันอย่างเช่น แอปพลิเคชันบันทึกรายจ่ายในชีวิตประจำวัน ส่วนกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งที่ให้ความสำคัญในเรื่องของ Fintech ก็ต้องหนีไม่พ้นธนาคารนั่นเอง เนื่องจากธนาคารเริ่มเห็นเทรนด์โลกโซเชียลมีเดียและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ที่เริ่มหันมาทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มากยิ่งขึ้น ที่ทั้งลดขั้นตอนและความยุ่งยากแบบที่เคยมีมา ด้วยเหตุนี้ถ้าธนาคารไม่ยอมปรับตัว ก็เป็นไปได้ว่าคำพูดของบิลเกตที่ว่า การทำธุรกรรมทางการเงินนั้นสำคัญ แต่ธนาคารจะไม่สำคัญก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ ดังนั้นสาขาความรู้ด้านนี้จึงมีความสำคัญที่ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการจ้างงานในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ที่มีการพัฒนาและเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอาชีพด้านต่างๆ ที่สามารถทำงานได้หลังเรียนจบ ตัวอย่างมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีเปิดสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ในประเทศอังกฤษและประเทศออสเตรเลีย นอกจากจะเรียนแล้วยังสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ อีกทั้งเรียนจบมายังได้วีซ่าอยู่ต่ออีกด้วย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
It might seem crazy what I'm about to say.
Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.